เปลี่ยนลุคอีกแล้วนะคะ แหมนี่ถ้าเปลี่ยนทรงผมด้วยนะคะ แบบ 7 วัน 7 ทรงก็คงจะดีไม่น้อยค่ะ แต่นี่ขนาดนะคะว่าผมหน้าม้าทรงเดิมนะคะ เปลี่ยนแค่เสื้อผ้าแล้วก็การแต่งหน้านิดหน่อยค่ะ ก็จากลุค boy ๆนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะกลายเป็นลุคสาวมั่นนะคะ แบบเก๋ๆไปซะแล้วล่ะค่ะ โดยล่าสุดนะคะก็เห็นนะคะมีคลิปโฆษณาตัวใหม่ค่ะของ Mac Cosmetics นะคะที่เข้าไปบุกตลาดจีนแบบจริงจังค่ะ มีการลงคลิปโฆษณาตัวใหม่นะคะที่ชื่อว่า Lisa for Mac Studio Fix ค่ะ ซึ่งโฆษณาตัวนี้นะคะมีการเผยแพร่ค่ะลงใน TikTok ของประเทศจีนอีกด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะก็เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดีนะคะ และนี่ก็เป็นลุคใหม่ของน้องลิซ่านั่นเองค่ะ ต้องลองอือหือเลยนะ เรียกว่าสวยคมค่ะ ผมดำนะคะ ดวงตาก็กลมโตมากๆค่ะ มาคราวนี้นะคะ ออกแนวแบบเข้มๆนะ ด้วยการใส่ชุดกระโปรงสั้นนะคะ สีดำทั้งชุดแบบนี้ค่ะ โอ้ยลุคนี้ค่ะเหมาะมากเลยเนาะ เหมาะกับหนังแนวแอคชั่นนะคะ บูแอคชั่นเนี่ยใช่เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เรียกว่านะคะขนาดว่าสบตาเธอนะคะ ผ่านจอเนี่ยก็ยังหวั่นไหวเลยนะ ถ้าได้เจอตัวจริงๆเนี่ยจะหวั่นไหวขนาดไหนนะ ค่ะ และนี่ก็เป็นลุคล่าสุดค่ะ ต้องบอกว่าสวยงามค่ะ แล้วก็ทำออกมาได้ดีนะคะ ซึ่งแตกต่างจากคราวก่อนเนอะ คราวก่อนเนี่ยของแม็กก็จะออกแนวหวานๆนะคะ มาคราวนี้ค่ะ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์นะคะ เป็นสาวมั่นนั่นเองค่ะแอดก็เอามาฝากนะคะ เป็นคลิปล่าสุดค่ะ ที่เพิ่งจะโพสต์ลงนะคะ ในโซเชียลเมื่อคืนนี้เองค่ะ เอามาฝากเลยนะ เห็นแล้วเป็นยังไงนะ มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า